เคกราบสวัสดีนะครับ อยู่ในเกม Black Hawk Rescue Mission 5 อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มกันดีกว่าไปที่จุดฟาร์ม จุดที่เดียวมีจุดเดียวบอกเลยว่าคุณจะได้เงินแบบ กระจุยกระจายแน่นอนได้เงินเยอะแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะพาไปแน่นอนนะ แล้วผมจะมีทิศการฮิวเลือดแบบต้องฮิวแบบไม่ ประหยัดยาให้มากที่สุดครับผมมีวิธีครับเดี๋ยวผมพาทำให้ดูครับก่อนจะไปจุดฟาร์มคุณต้องเตรียม อุปกรณ์ไปคือระเบิดอย่างเดียวนะระเบิดอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะพาคุณไปฟาร์มแน่นอนบอกแล้วคุณได้เงินเยอะแน่นอนว่าจะเป็น HP เงินได้เยอะแน่นอน แล้วผมจะสอน trick ได้เงินเยอะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวผมทำคลิป ไม่ฮอกอีกต่อแน่นอนถ้าผมคิดออกนะ <laughs> โอเคไปเลยดีกว่า ผมมี trick คือการฮิวเลือดแบบ ประหยัดยาประหยัดยาให้มากที่สุด มีวิธีที่แบบง่ายๆครับ และโคตรรวยแบบไม่ต้องใช้ยาแบบร้อยเลยนะที่ง่ายอยู่ผมทำให้ดู ส่วนเรื่องอาวุธผมแนะนำเอา snipe ไปดีกว่า snipe คือ M110 นะไม่ก็ AWP ก็ได้ AWS Magnum Rifle อะไร snipe ส่วนผมก็เอานี่ไปครับ snipe กลไป DMR ไปดีกว่านะ และขออย่างแนะนำให้ stealth นะ อย่าให้ศัตรูรู้เลยค่ะศัตรูรู้เมื่อไหร่แน่ๆจบเหตุและมา ประเด็นคือไม่ได้มาตัวเดียวไม่มาอย่างกับฝูง <laughs> อันตรายมาก งั้นเราต้องเตรียมระเบิดไว้ระเบิดมือนะ ไอตอนที่ผมจะพาไปจุดฟาร์มนั่นน่ะมันมี ถ้าเรายึดฐานเสร็จอะมันจะมีคนโวยมาด้วยซึ่งอันตรายมาก ระเบิดต้องเตรียมไว้เตรียมกระสุนให้พร้อม แนะนำมา2คนก็ได้นะ2คน1คนคนเดียวก็ได้คนเดียวจะเสี่ยงอยู่เหมือนกันเสี่ยงตายไง เนี่ยมาถึงแล้ว จุดนี้ครับ เฮ้ยไม่เข้าใจทำไมศัตรูแม่งชอบรู้ตลอดเลยวะ เนี่ย ถ้าอะไรแล้วก็ช่างมันครับบู๊แม่งเลย ศัตรูมันเจอง่ายเจอเราง่ายจังวะไม่เจอแล้วไปเจอจะค่อยๆเจอใช่ไหมล่ะไอ้นี่แม่งเจอเลย เดี๋ยวก็บู๊เลยดีกว่า ขอแนะนำยิงที่หัวดีกว่า ยิงที่หัวตายง่ายสุดยิงหัวตายง่ายสุด พอถึงแนะนำเอาสไนมานี่ก็บนเนี้ยแหละเอายิงไกลๆ สไนเนี่ย OP สุดแล้วสไนเนี่ย M110 เนี่ยของอเมริกาเนี่ย ถ้าสุดน่าจะ05.56เหมือนกัน ขนาด PP โหมด PP 25ยังมีคนใช้อย่างเยอะเลยสไนเนี่ย ก็ดี ผมแนะนำยิงที่หัวนะถ้าปืนลองผมเอาชื่อปืนแล้ววะ จำชื่อปืนไม่ได้ เอาง่ายคือปืนเนี่ยยิงออโต้ได้ เฮ้ย เอาคุณหมดหาละ โอเค หมดยัง มันมีอีกเยอะนะ เนี่ยจุดฟาร์มนี้แม่งดีสุดละ เป่ากบาล เดี๋ยวเอารถก่อน ส่วนเรื่องรถเอารถอะไรไปก็ได้ผมแนะนำเอารถที่มันมีรูปรถมีที่มีป้อมปืนดีกว่าเพราะว่าเราจะได้แบบ ประหยัดกระสุนภายในตัวนะ เพราะตัวแถวเนี้ยตรงเนี้ยมันค่อนเจ็เยอะ เลยตัวมันเยอะ ไม่ได้ไปรถก่อน รถ โอ้เยอะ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  ถ้าเราเล่นแบบ stealth อะเราจะได้เงินบวก10ด้วยถ้าเรา stealth ได้นะ ถ้าเล่นแบบศัตรูไม่รู้ตัวนั่นแหละ stealth คุณได้ ถ้ารู้ตัวแบบเราจะไม่ได้ค่า stealth เราจะได้มัน10 บาทมั้ง บอกเลยว่าแม่งเงินเยอะแน่นอน ถ้าเกิดแบบ stealth fail นี้เนี่ยเราจะไม่ได้เงินค่า stealth ด้วย10 บาท <laughs> ไอ้เกมนี้ stealth ได้เกมนี้ต้องแบบบู๊เมดเหมือนผมเนี่ย ถ้าคุณ stealth ได้โอ้โหคุณเนี่ยมีเงินโคตรเยอะเลยนะ คนถึงแนะนำให้ stealth ดีกว่า ก็ stealth ไม่ได้ก็ stealth fail ก็ไม่เป็นไรก็สามารถก็ยิงต่อได้ โอ้เยอะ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  เยอะมากศัตรูเยอะ ผมสอนฮิวเลือดแบบประหยัดไม่ต้องรวยแบบไม่ต้องใช้ เลือดร้อยเลย โอ้ยจะตายละโอ้ยเนี่ย ไป <laughs> เอาไหม โอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย เอาไหมเอาไหม <laughs> ไปเอาเดี๋ยวตัดไปช่วงนู้นเลยก็ได้โอเคมาถึงละ เอาใหม่รอบนึงว่าจะสอนฮิวเมื่อไหร่ไม่รู้อีกแล้ว โอ้ย เอสเราตายกลับมาเรามา spawn เหมือนเดิมนะ ยังไม่ทันจะ stealth เลยแตกละ ชิบหายละเยอะเกินไป เราก็บันรัวๆเลย เดี๋ยวผมจะฮิวสอนฮิวเลือดให้ดูครับ หลังกล่องหลังรถก่อน วิธีฮิวเลือดคือกดฮิวเลข5ก่อนนะครับ แล้วฮิวคุณจะมีฮิว10ได้ไหมจะเพิ่มเลือดโคตรเยอะเลยครับ ถ้าสมมติว่าถ้าผมฮิว10ก่อนนะอยู่จะฮิวน้อยมากดูปุ๊บโคตรน้อยอ่ะ ใช่งั้นผมแนะนำให้ฮิว5ก่อนแล้วค่อยฮิว10นะจะเต็มหลอดเลยไหม ก็ถือว่าประหยัด ยาไปเยอะเลยไหม ให้กด2ทีก็เลือดใกล้เต็มแล้ว แป๊บเดียวถ้ากดแบบ10กับ5ก่อนเลือดจะ เปิงโดยกันแบบใช้เหตุมากเลยจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะมากเป็นที่เล็กๆน้อยๆนะผมก็คิดเองนะ ผมใช้ไปทำแบบนี้ประจำเพราะว่าเราประหยัด เลือดได้เยอะเลยโดยแบบไม่ต้องใช้ฮิว100เลยนะ หรือว่าแบบ ข่าวแนะนำเอาไปใช้ได้นะไปใช้ได้วิธีนี้น้อย เยอะไปละอันนี้เยอะไปละปาเบิดไป ดูผลงานนะ ปึ้ม ตาย ถ้าศัตรูมาเป็นกลุ่มนี้มันแนะนำปาระเบิดเลยก็ได้ เห็นไหมมาเป็นกลุ่มแล้วมาไม่ได้มาตัวเดียวมาโคตรฝูง ตายเรียบ ตรงนู้นยังมีอีกนะตรงนู้นอ่ะมีโคตรเยอะเลย ผมแนะนำให้ stealth เหมือนเดิมนะพูดเหมือนเดิมคือให้ stealth ดีกว่า ถ้าเราไม่ stealth เราโอกาสตายสูงเยอะมากเลยเราจะเสียยา ลดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เอารถขึ้นเกาะไปเลยดีกว่าเนี่ยรถที่มีป้อมปืนดีกว่า แบบนี้ประหยัดกระสุนได้เยอะ หรือคุณอยากโชว์เฟงก็ได้แบบไม่ต้องใช้รถเลย เอาปืนยิงแม่งอย่างเดียวก็ได้นะ เอาผลรายงานเป่ากระบาลเลย เนี่ยถ้าผมสมมติว่าถ้าผมฮิว10ป่ะเดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ ที่เผลอพวกนี้ ไม่โดนด้วยประเด็น นี่นะ มันจะอันนี้อยู่เวียนอย่ายุ่งดิ โอเคทำให้ดู อย่าดูเลือดนะมันครึ่งหลอดนะถ้าผมกดฮิว10ปุ๊บไหม ฮิวน้อยมาก ดูไหมโคตรน้อยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าผมฮิว5ก่อนปุ๊บแล้วฮิว10นะ ปุ๊บโคตรเยอะเห็นไหม โคตรเยอะเลย ก็ถือว่าแบบคุ้มกว่านะ ถ้า10ก่อน10ก่อน5ก่อนอย่างเนี้ยมัน จะฮิวน้อยมากฮิวน้อยจริงๆเลยอะไม่ค่อยคุ้ม ไอ้หรอกเหลือรอดเหลือรอดมองทำไม <laughs> ไม่ช่วยเพื่อยิงเลย มาถึงแล้ว ผมแนะนำให้ช่วยตัวกันได้นะแถวเนี้ยเพราะว่าแถวเนี้ยมันมีตัวกันด้วยมันอยู่ในบ้านตรงเนี้ยตรงนี้อันที่หนึ่งตรงนี้ก็ ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ในตึกตรงนู้นด้วย ตัวกันอย่างเยอะ ตามได้กระจุยใจ ไม่ตาย มึงแข็งจริงเลย แต่ดีอย่างเงี้ยแหละเป่าหัวกระบาลได้ ส่วนกล้องเอากล้องไกลๆมาเลยก็ได้นะติดกล้องไกลๆไปเลยจะเล่นไกลๆ เป่ากระบาล ถ้าคนบอกมองไม่ค่อยเห็น เราต้องเคลียร์ให้หมดนะเคลียร์ทุกหลังเลยยิ่งดีเพราะศัตรูมันอยู่ในบ้านด้วยตัวหนึ่ง โอเคเคลียร์ประตูชึบ ใกล้ๆนี่ไงอยู่ในบ้านเนี่ยตรงนี้ชอบแอบในบ้านมันจะตื่นเรา <laughs> ตื่นหลังเราได้ อาจจะมี sniper หนึ่งสวยๆไม่ตาย ต้องเล็งที่หัว ส่องอะไรอยู่เพื่อน ใช่ประตูเปล่าเอาไม่ใช่ <laughs> กัน ที่ดังเป๊กเลย แล้วก็เวลายิงอย่าโดนตัวกันนะไม่งั้นคุณจะเสียเงิน50 บาทโหลดเยอะมากเลย ก็ดีกว่ารถ1,000ยิงมองอะไร ผมมาช่วยตรงกันเว้ย อันนี้ก็หนึ่งตัว ยิงเสลออะไร โคตรเคลียร์เลย เราต้องเคลียร์ให้หมดนะทุกหลังเลยยิ่งดี เพราะบางตัวมันอยู่ในแอบอยู่ในบ้านก็มี แนะนำผมแนะนำที่ตูนแถวนี้ก็พอถ้าตัวนั้นก็กลับไป ที่แถวที่ฐานได้เลย แล้วคนหรือว่าอย่างหนึ่งคือหรืออยากอยู่ต่ออยู่ที่ฐานกันเลยก็ได้นะแนะนำก็ได้ ถ้าคุณรอดได้นะเอาตัวรอดได้นะ เฮ้ย เอาอยู่นี่มองไม่เห็น โคตรเนียนเลย มีเสลออะไรมีเสลอ ตายกระสุนหมด ยาใกล้หมดละไปคิวก่อน มีแอบอะไรเห็นนะ ประตูแน่นอน เคลียร์มันอย่างนั้นแหละ กูเข้าไปจะไม่เคลียร์ งั้นเราต้อง วัดไฟอ่าง เช็ค ต้องเช็คทุกอันนะเอาให้มันเคลียร์ ตรงกันไม่เกี่ยว ตกแตกแถว ตกแตกแถว ตำบลเยอะมาก ดังนั้นเราต้องระวัง เช็คมุมให้ดี เกมนี้ตายดูแข็งๆไงไม่รู้ <laughs> แต่ก็แข็งเลย มีหัว มีฟันแม่งก็ได้วะประหยัดกระสุนดี ประหยัดกระสุน เคลียร์ตรงกลางเมื่อกี้เผลอยิงร่างกายเป็นหนึ่งดอก ทุเรศมาก เปิดไม่ได้วะ เปิดดิ นี่ยังไง ว่าแล้ว ซุ่มมีซุ่ม จากคนใหญ่เลย เคลียร์หมดครับยิ่งดีเลยเคลียร์หมด อย่าให้เหลือ โอเคอย่างนี้ เราต้องเคลียร์ให้หมดอย่าให้เหลือ ยัง ไอ้บ้านนั่นเคลียร์หมดแล้ว แต่พวกที่อยู่ข้างนอก อยู่ เป็นโรคเลยชอบติดบั๊กตรงนี้ ประจำเลยนะ เห็นไหมเคลียร์ไหมถ้าเคลียร์หมดจะเป็นรูปธงฐานเราเห็นไหมเคลียร์ถือว่าเคลียร์แล้ว และตรงนี้แหละ ศัตรูจะมาเยอะมาก ฉะนั้นแล้วเราต้องรอ air support ก่อนกระสุนอย่าให้พร้อม ผมแนะนำให้เล่นสองคนดีกว่านะจะได้ช่วยกันคุ้มกันด้วย อีกคนนึงไปช่วยตัวกันอีกคนนึงก็คุ้มกันอยู่ข้างนอก และมันไม่มาตัวเดียวดิมันมาอย่างกับฝูง ต้องไปช่วยตรงกันออกมากัน เกมนี้ช่วยได้แค่2คนเท่านั้นนะซึ่งน้อยมากอันตรายด้วย ตัวกันเนี่ยถ้าเราช่วยเรายิงมันไม่ตายนะ ตายวะผมยังไม่เคยลอง มาแล้วนะ ตัวการเกมเนี่ยมันจะมีอาการแปลกๆมากนะ มันดูแปลกๆจริงอะ เราต้องช่วยตรงกันออกมา เราอยู่นู่นอยู่โคตรไกลเลย เดี๋ยวยังไม่มาเลย แต่คนวอยมันมาแล้ว แล้วเราไปไหนหมดวะ พอดีฝุ่นก็จะร่วงออกมาแล้วนะ ทำไมมันไม่ออกมา กระสุนบั๊กแดกไง คือจะเสียงเครื่องบินมาแล้วนะไม่มาไม่โผล่ เราต้องขึ้นรถดีกว่า รถ เดี๋ยวรีบไปดีกว่ารีบไปรีบไป ไอ้นี่ก็โอ้ยอากาศแปลกๆมันจะไปอยู่ตรงนู้นอีกอ่ะ คนไปรถไฟต้องเปิดหลัง เราจะสู้เราต้องเอาป้อมปืนยิงตูดมัน ยิงพังเลย ป้อมปืน แล้วก็กาดมันแม็ก รถแม่งระเบิด รถแม่งระเบิด เดี๋ยวให้ระเบิดปุ้มพัง ตายคารถเลย รถ ตอนไม่นี่ โอ้ย ทำไม่นี่ ขึ้นมา เดี๋ยวเราเคลียร์เรียบร้อยนะ อันนั้นแหละจุดฟาร์มจุดที่ดีสุดละ สำหรับผมนะ บอกเลยว่ามาคนเดียวโอกาสตายสูงมากถ้าเตรียมอุปกรณ์ไม่พร้อมนะ โอเคของถึงตัวกันเรียบร้อยแล้วเราจะได้เงิน150 บาทโคตรคุ้มเลย ก็ถือว่าจุดฟาร์มจุดที่ บอกเลยศัตรูเยอะและคุณได้เงินโคตรเยอะไหม ได้เงินเยอะบอกเลยฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> ฟาร์มจนได้เงินโคตรเยอะได้เงินเป็นหมื่นแน่นอน บอกว่าบอกคำเดียวรวยเละ <laughs> โอเคก็ถือว่าผมสอน วิธีจุดฟาร์มเงินจุดที่ดีสุดกับ สอนวิธีที่เล็กน้อยกับการฮิวเลือดแบบประหยัด เลือดให้มากที่สุดแล้วกันเนาะ ก็ตามแค่นี้แหละเจอใหม่คลิปหน้าครับเจอกันครับ เอา